ทดสอบกล้องตัวใหม่นี่เบิ่ง บ่ได้เอามาไลฟ์สดนานแล้วเด้กล้องตัวนี้นะ <coughs> แต่เว้าถึงคุณภาพนี่ โตถ่ายทอดอยู่ทุกมื้อ คุณภาพบ่สู้ตัวนี้นะ <coughs> ทดสอบ เป็นยังไง ภาพเสียงชัดเจนดีไหม <laughs> พระวัดใดรูปใดที่มี FC หลายๆ เขาก็สิมีไมค์ไวเลสเสียบตามขอบจีวรนี่เป็นแถวนะ คือบักเห็บหมานะ <laughs> นั่นแสดงว่าวัดนั้นมี FC หลาย มีชื่อเสียงทางโลกออนไลน์นะ พระเจ้านี่ ถ้าแม่นบ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆดอก ต้องมีโทรศัพท์ผู้ละเครื่อง คอยกดไลก์กดแชร์ นั่งกดรูปหัวใจรัวๆๆๆๆ ยุคสื่อสารประชาสัมพันธ์ พระที่โลดแล่นอยู่ในโลกโซเชียลแบบจริงจัง มันมีผลประโยชน์อยู่ในหั้น ในโตของมันเอง เฮ็ดอิหยังก็มีแต่ขอเขาครับ บางเทื่อก็เป็นตาคิดอยู่เดะล่ะเนาะ พระเฮาก็ดีนะ มันก็มีทั้งผู้ใช้แบบ เห็นประโยชน์ในการเผยแผ่พุทธศาสนา อย่างสายสาขาพ่อแม่ครูอาจารย์เฮาเฮ็ด บ่ได้หวังประโยชน์ บ่ได้หวังประโยชน์ข้างเคียง บ่ได้เน้นประโยชน์ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองนั่นนะ เฮาจะเห็นบ่มีการปักหมุดเลขบัญชีในขณะบรรยายธรรมะ บ่ใช้ สื่อสารโลกโซเชียล รับบริจาค มีแต่ญาติโยมผู้ ปวารณาผู้มีศรัทธา ร่วมสร้างร่วมพัฒนาร่วมส่งเสริมวัด ก็เป็นที่ฮู้กันอยู่ภายในเขาก็จุนเจือส่งเสริมมาเป็นลำดับลำดับมานะ เหมือนกับปิดทองหลังพระนะ คันถ้าผู้อาศัยโลกโซเชียล เป็นเสมือนใบเบิกทางกลุยทางก็ไปหาเงิน ขยันทำอีเวนต์นะ กฐิน ก็เปิดรับบริจาค พอแต่ขึ้นศักราช68เปิดรับบริจาคงานกฐินนะ <laughs> บริจาคยาวเหยียดเลย <laughs> นะ ผ้าป่า ก็เปิดรับบริจาคปักหมุดเลขบัญชีไว้ บุญสร้างนั่นสร้างนี่ เปิดรับบริจาค ปักหมุดเลขบัญชีไว้นะ ใส่บาตรกูมื้อก็ยังเป็นใส่บาตรออนไลน์ ยามพระบิณฑบาต อะไรสดไปนำ อนุโมทนานำญาติโยมอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัด อยู่ไกลๆมาใส่บ่ได้โอนเงินเข้าบัญชี ทั้งนี้ก็จัดซื้อ ข้าวปลาอาหารของหวานของคาวใส่บาตรให้พระ <laughs> โอ้กลับตาลปัตรไปเบิดนะ บ้านก็มาเอาโลกโซเชียลเนี่ยประกาศ เดี๋ยวก็เส้นผมเป็น พระธาตุและก็เหงื่อเป็นพระธาตุ โอ้ยโฆษณาชวนเชื่อประชาสัมพันธ์ พวกหากินนำ โคกระบือก็หลายบาท พระเจ้าพระสงฆ์เฮา บริจาคไทย วัวท้องแก่เพิ่นว่า บริจาคไทย ปักหมุดเลขบัญชีไว้ บริจาคกระบือ รู้จักอยู่บ่ล่ะกระบือหมายถึง ฮะ รู้จักอยู่บ่ รู้จักอยู่ รู้จักอยู่ก็ดี ก็บริจาค ปักหมุดเลขบัญชีไว้ หาแต่เงิน ใจความอยากได้นี่มันอยากได้ อยากได้ เพื่อสิเอามาเฮ็ดคุณงามความดี แต่ก่อนนั้น มีพวกโคกระบือมาในโครงการ เขามาเช่าวัดเช่าสถานที่ได้อยู่เมืองอุบลเฮานี่ล่ะ เช่าวัดเช่าสถานที่ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาลง มีเบิด จัดเป็น7มื้อ9 7คืน7มื้อ9มื้อ9คืน แล้วแต่ก็สิจัด ทางวัดก็อำนวยสถานที่ น้ำไฟให้ คิดเป็นค่าเช่าไป ร้อยละไปในรายได้นะ ในหั้นก็มีพวกโคกระบือมานำคือกัน มีโคกระบือมานำ ไผสิไปไถ่โคกระบือก็ไปไถ่ติล่ะ ไผสิไปซื้อหญ้าให้งัวกินก็ไปซื้อติล่ะ <laughs> มีหญ้ามาขายพร้อมนะ มันเรื่องมันสิแตกบาด พองานเลิกบาด รายรับบ่สมดุลกับรายจ่าย พวกโคกระบือบ่ได้รับค่าจ้างมาทีละ จ้างมาเด้ บ่แม่นว่าซื้อขายกันอีหลีเด้ จ้างมา เรื่องมันได้แดงขึ้นมา ร้อยละ70 บาท ผู้จัดงานได้100 โคกระบือนั่นได้30 บาท ร้อยละ30 บาท การบ่จ่ายเขาจ่ายบ่ครบ พวกนี้เลยออกมาแฉบาดว่าบ่ได้รับค่าจ้าง ที่เอางัวเอาควายไปนำทุกงานทุกงานไปล้อมรั้วไว้ ไถ่ชีวิตโคกระบือ เท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไป เฮาก็โอ้ยอยากได้บุญหลาย ธุรกิจผลประโยชน์ความเห็นแก่ได้ของผู้คนทั้งหลายมันลุ่มล่ามเข้าไปเบิด เพราะว่าวัดวาอารามทุกมื้อนี้เห็นบ่ มันสิค่อย คำโบราณว่า รื้อฝอยเห็นตะเข็บ รื้อฝอยเห็นตะเข็บ มันโบราณเขาบอกนะ จึงว่าเฮาอาศัยโลกโซเชียลในยุคสมัยนี้เพื่ออิหยัง ถ้าเจตนาจิตอันบริสุทธิ์ในความเป็นพระ บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว มีจิตอยากเป็นพระ เดินตามรอยบาทขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นแบบเป็นต้นฉบับให้ อาศัยเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีหมู่นี้เป็นอุปกรณ์ในการเผยแผ่พุทธศาสนา พระบ้านนอกชนบทดวงตาเฒ่าๆแก่ๆคือเฮาอยู่นี่บ่มีเวทีที่ได้แสดงทัศนคติเกี่ยวกับพุทธศาสนาประกาศให้ชาวโลกให้ประกาศให้สังคมรู้หรอกนะ ถ้าเวทีส่วนกลางบ่มีนะ ก็อาศัยโลกโซเชียลม่วนมื้อนี้ล่ะ เครื่องไม้เครื่องมือมื้อนี้ล่ะ คือเฮาออกเผยแผ่อยู่ทุกมื้อเนี่ย นั่งอยู่วัดจั่งซี้ก็เว้าธรรมะ ข้อวัตรปฏิบัติ ให้พี่ให้น้องได้ฟังกันไป ตามที่ผู้มีใส่ใจใส่ศรัทธาในการรับฟังก็ฟังไป ก็มีญาติโยมผู้เพิ่นสนับสนุนอุปกรณ์เหล่านี้ขึ้นมา เห็นประโยชน์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เฮาก็บ่ได้ไปปักหมุดเลขบัญชีอิหยังแล้ว ของเฮามีครูมีอาจารย์มีต้นแบบเนาะ แต่ว่าเฮาก็ระวังดีๆในยุคโฆษณาประชาสัมพันธ์ เขามีงาน มีบริษัท มีกลุ่มที่รับโฆษณาประชาสัมพันธ์วัด โฆษณาประชาสัมพันธ์ไลฟ์สดโน่นนี่ตัดต่อมันสมจริงแต่ใดทุกมื้อนี้นะ แต่ว่าแห่กันไป โลกาธิปไตยเพิ่นว่า เพิ่นบอกไว้ โลกาก็คือสังคมโลกหั้นนะ เอาคนส่วนมากเป็นใหญ่ เอาคนส่วนหลายเป็นใหญ่ เป็นผู้นำแม่นบ่ เขาว่าดีก็ดีนำเขาไป จั่งซั้นติล่ะ ไปก็ไปออนซอนคนหลาย โอ้ย เพิ่นบารมีหลายแท้ใด คนหลาย <laughs> ไปออนซอน โอ้ย คนเต็มวัดแน่นวัด แต่ว่าไปในหั้นจักไปอีหยัง ไปบูชาเครื่องรางของขลัง ไปให้เพิ่นเอาไม้เคาะหัว ไปให้บูชาเสาอันนั้นอันนี้ สิหาคติธรรมคำสอนให้เฮาได้มีฉุใจได้คิด ก็บ่มีแล้ว ไปม่วนซื่อๆ สร้างจุดเช็คอินให้อีกพร้อมนะ <laughs> ว่าข้อยได้มาที่นี่นะเด้อ <laughs> ม่วนเว้าอ้างอวดหมู่แล้วบาดนี้ ข้อยได้ไปมาเบิดแล้วล่ะ ข้อยได้เห็นมาเบิดแล้วล่ะ โอ้ อยากได้ถามกลับเบิ่ง ไปมาเบิด เห็นมาเบิด เจ้าดีขึ้นกว่าเก่าบ่ ศีลบ่เคยประพฤติปฏิบัติ เจ้ามีศีลชัดเจนขึ้นมาแล้วบ่ ศีลห้าประพฤติปฏิบัติได้จักข้อจักสิกขาบท ถามเบิ่งนั่นนะ คนเข้าวัดมีแต่คนหิวโหย อยากได้ คุมื้อนี้การประชาสัมพันธ์โฆษณาเรื่องเครื่องรางของขลังคือกันนั่นนะ เขายอมลงทุนเสียรถเป็นคัน เซฟตี้ดีๆ ตกส่ำ 5 เมตร 10 เมตรนี่ หล่นถนนคูคลองบ่เป็นอันตราย รถพังยุบไปก็มีเด้ เขาเซฟได้ ห้อยองค์ ห้อยหลวงพ่ออะไรอยู่ เพิ่นก็จับขึ้นมาเบิ่ง โอ้ย ผู้เฮ็ดขายร่ำรวยกันนะบัด <laughs> เขาไม่ลงทุนปานนั้นเพิ่นเด้ ธุรกิจม่วนมื้อนี้นะ แต่ว่าอิหยังมันสิมากันทุกข์กันตายได้ บ่มี ถ้าได้เกิดขึ้นมาแล้วบ่มี หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ชา เพิ่นจั่งสอนให้เฮาพัฒนากายจิตเจ้าของ พัฒนาปัญญาให้มันเห็นถ่องแท้ตามความเป็นจริงของระบบร่างกายสังขาร เห็นเข้าไปหั่นนะ จั่งว่าเฮา โอ้ บุญหลายแล้วเด้ บางคนสิไปโอดโอยคร่ำครวญ โอ้ เราบุญน้อย เกิดมาไม่ทันพระพุทธเจ้า เกิดมาไม่ทันหลวงปู่ชา <laughs> โอดโอยคร่ำครวญ โอ้ บุญหลายเลยเด้ แต่คิดคือจั่งเฮานี่ เกิดทันพระพุทธเจ้าก็สิบ่ฮู้ธรรมะคือเก่า มีแต่แนวข้องแนวคา ผู้เขาที่เข้าใจธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเขาหนีออกเลยเลย <laughs> อย่างเขาถือลัทธิพราหมณ์อยู่คือกัน เขาก็หนีออกเลยนะ เห็นบ่ บทสนทนาเขาสนทนากับพระพุทธเจ้า คติของพราหมณ์ พราหมณ์ในทัศนคติของสมณโคดมเป็นอย่างไร เขาถาม พุทธเจ้าก็ถามคืนว่า แล้วพราหมณ์ในทัศนคติของพราหมณ์เป็นแบบไหน พราหมณ์นี่เป็นวรรณะที่รองจากกษัตริย์เลยนะ เป็นผู้ชี้นำจิตวิญญาณของในหลัวในวังเลยเนี่ย พราหมณ์เคียงข้างเป็นปุโรหิต เป็นโหรหลวงอยู่ในหั้นเลยนะ เด็กน้อยที่เกิดมามีบุญญาบารมี เด็กน้อยที่เกิดมาเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองก็อยู่หั้นแล้วว่านั่นล่ะ พอพราหมณ์นี่แปลว่าผู้ไม่มีบาป เฮ็ดอิหยังก็สร้างบ่มีบาปติดโตไปแม่นสิฆ่าแพะฆ่าแกะ เอาเลือดมาบูชายัญตามพิธีกรรมของเขาก็บ่มีบาปนะ ถือว่าบูชาผู้เป็นเจ้านะ เป็นการบูชายัญเอาเลือด ไปบูชานะบ่มีบาปมีกรรมเห็นบ่ เป็นข่าวเป็นข่าวอุ้ยเพชฌฆาตเขามีดบักเล่มบักใหญ่ รับจ้าง ควาย เป็นร้อยเป็นพันฟันคอชึกชึกเดียว ถึงก็ทำพิธีกรรมของเขาเห็นบ่ พราหมณ์ของเขาก็คือว่าพ่อเป็นพราหมณ์ แม่เป็นพราหมณ์ ลูกก็โตออกมาเป็นพราหมณ์ <laughs> นี่คือคติของพราหมณ์ก็เป็นแบบนั้น สมสู่กันระหว่างคนในวรรณะเดียวกัน พ่อแม่เป็นพราหมณ์ลูกเป็นพราหมณ์ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยว่าแต่ว่าพราหมณ์ของในคติของพุทธศาสนาของสมณโคดมนี่คือ ผู้บ่ประกอบในการทำความผิดคือบ่ทำบาปทั้งกายวาจาใจนั่นนะ กายวาจาใจต้องตั้ง อยู่บนศีลห้า บ่ให้ด่างพร้อยบ่ให้ทะลุนั่นนะ นี่คือคติของพุทธศาสนา เขาได้ฟังกันเสร็จเขาก็ตรองตาม คำบอกคำตรัสขององค์พระศาสดา เขาก็เปลี่ยนคติใหม่หันมานับถือพระพุทธศาสนา บอกมาถึงตอนนี้ก็คิดเห็นพวกเฮาคือเว้าไปเมื่อวานแม่นบ่ พ่อเป็นพุทธในทะเบียนบ้าน แม่เป็นพุทธในทะเบียนบ้าน แต่เกิดขึ้นมา ตกป๊อกแป๊กออกมาไปแจ้งสูติบัตร แจ้งเกิด ก็สิว่าเป็นคนพุทธโลดแม่นบ่ แต่มีเบิดทุกอย่าง คันบอกมาเพิ่นว่าเฮาเป็นเมืองพุทธเพิ่นว่า เพิ่นจังว่าเดรัจฉาน เดรัจฉานวิชาวิชาที่มันขวางโลก ไปทางขวางนะ เดรัจฉานนี่คือสิ่งที่มันขวาง ขวางทางไปสู่ประตูแห่งนิพพาน ไปสู่ประตูแห่งนิพพานไปสู่แห่งความสิ้นทุกข์มันขวาง พวกสัตว์สี่เท่าพวกสัตว์หลายเท่าเห็นบ่ ย่างเอาหัวออกก่อนเลยพวก <laughs> มีแต่คนมาได้ย่างเอาหัวสั้นขึ้นนะนะ สัตว์สองขาย่างเอาหัวสั้นขึ้นนะนะ มีผู้มีพัฒนาได้นะนะ เฮาจะยินคำเว้า เดรัจฉานวิชา ดิรัจฉานวิชา เดรัจฉานโน เฮาสิยินเว้าอยู่เรื่อย บ่แม่นสิ่งที่ชั่วร้ายเลย เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับโลก หมุนไปกับโลกกันนะ พุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้ไปตำหนิติเตือนชาวโลกม่วนนี่ เพิ่นรู้จักว่ามันเป็นไปตามโลกกันนะ วิชาต่างๆม่วนมื้อนี้ล่ะ การค้าการขายศึกษาเล่าเรียนมีอำนาจมียศม่วนมื้อนี้ เพิ่นยังให้พระหลีกออกมาเป็นผู้ขนขวายอันน้อยนะ เป็นผู้มีจิตน้อย มีธุระน้อย บ่ไปฝักใฝ่ทั้งโลกกันนะ ถ้าฝักใฝ่ทั้งโลกแล้วมันก็สิขวางกั้นทางไปสู่แห่งประตูนิพพานนะนะ เพิ่นก็เลยให้ถอยออกมา ทั้งโลกก็เป็นไปจนกัน มันต้องอยู่คู่กันในการแพทย์ การหมอ การค้าพาณิชย์ต่างๆ มันก็ต้องอยู่คู่กับโลกไปแบบนี้นะ เพิ่นเรียกว่ามันเป็นของคู่กับโลก หมุนไปตามโลกกันนะ ไปตามสังคมมันนะ แต่ว่าเพิ่นห้ามพระภิกษุสามเณรภิกษุณีนี่ อย่าไปทำแบบนั้น มันสิไปบ่ถึงนิพพาน ไปบ่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ มันเป็นตัวขวาง เพิ่นเรียกว่าเดรัจฉา เดรัจฉาวิ เวรัจฉาวิชา เพิ่นเรียกว่าจังซั่นนะ ห้ามบ่ให้เป็นหมอ บ่ให้ไปเรียนเป็นหมอดู บ่ให้เป็นอันนี้ บ่ให้เอาทั้งโลกมาใส่ยุคสมัยกูมื้อนี่ โอ้ย มันยุคโฆษณาประชาสัมพันธ์ แค่เมื่อในวัดลงทุนปั้นพญานาค ลงทุนให้คนมีไข่พญานาคพร้อม โอ้ย บ่ประคาบไปทายค้อนใหม่ ลอยอยู่น้ำโขง เจอสิ่งนั้นสิ่งนี้แปลกๆคนนะ วัดหากินนำพญานาค หากินนำสัตว์เดรัจฉาน จึงนั้นอย่างว่าสัตว์เดรัจฉานมันขวางที่เราบ่ได้สอนคนไปเห็นท่องแท้ในกายในจิต เรื่องธาตุเรื่องขันธ์นะ เรื่องความเสื่อมโทรม เรื่องทุกขังอนิจจา ทุกขังอนิจจัง บ่ได้เห็นเรื่องไตรลักษณ์ มันก็ไปเรื่อยทีละบาด สุดท้ายพระท้ากันไปสาบานน้ำแม่นบ่ ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันก็เบิดลายพระเท่านั้นแหล้ว <laughs> จักสิว่าจั่งใด บวชมาเอาผ้าเหลืองห่มอยู่เป็น10กว่าปี เพิ่นมีเรื่องมีราวกันมาท้ากันไปสาบานน้ำ เป็นข่าวเป็นข่าวอยู่นั่น มันก็ฮู้กันอยู่สองคนเท่านั้นตัว ยังสิไปสาบานน้ำ สองคนมันต้องมีผู้หนึ่งโกหก ผู้หนึ่งพูดความจริงนั่นนะ ไผสิฮู้ เฮาผู้อื่นสิไปฮู้นำเขาบ่ ถ้าบ่ละอายนี่ก็ท้ากันไปสาบานน้ำบาด ว่าผู้ใดโกหกจริงบ่ พุ่นน่ะ ไปสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นเรื่องของการขวางไปนิพพานเบิดนะ พุทธศาสนาบ่มีได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่ตัวองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้ <laughs> พระมันอ้างตัวว่าเจ้าของเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ วาจาสิทธิ์ ไปชี้พยากรณ์โลกสิ น้ำสิท่วมประเทศ น้ำสิท่วมปีนั้นปีนี้ โอ้ย เอาเรื่องอนาคตมากล่าวตู่เรื่องร้ายๆ เพื่ออยากให้คนตื่นตระหนกตกใจกลัวกันบาด ผิดวิสัยของผู้ปฏิบัติ ผิดวิสัยของนักบวช นักภาวนา เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น คนเพิ่นเชื่อแท้เด้ล่ะ ถ้าเว้าทางเรื่องร้ายๆนั่นนะ โอ้ย ใจแม่นเชื่อ ใจแม่นตื่นตระหนกตกใจนำ หลวงพ่อนั้นพยากรณ์ไว้ว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพฯ หลวงพ่อนี้พยากรณ์ไว้ว่าปี พ.ศ. เท่านั้นน้ำ โอ้ย คนย้านหลาย ตื่นตระหนกตกใจกันแล่นไปหาซื้อ อย่างมีลูกศิษย์เพิ่นมาปรึกษา เชื่อในคำทำนายของพระ ที่มาหาซื้อที่อยู่แถวโคราช สร้างบ้านหนีน้ำสิท่วม โอ้ย มันก็ว่ากันมานี่โดนแล้วล่ะ คันถ้าพระไปทำนายไปแล้วก็บ่เป็นพระแล้ว สิไปสร้างความตระหนกตกใจกับคนอนาคตบ่ทันเกิดขึ้น เฮาก็อยู่ไปนั่นติล่ะ อยู่ในปัจจุบัน ลมหายใจเข้าออกให้มีความสุข อย่าประมาทในการใช้ชีวิตอยู่ไป จักเฮาสิมีอายุอยู่ฮอดพุ้นหรือบ่ จักเฮาสิตายมื้อใดก็บ่คิดเบิ่งซั้นบ่ ก็สิมาตื่นตระหนกแต่น้ำสิท่วมกรุงเทพฯอยู่นี่ <laughs> บ่มีหม่องสิอยู่ จักเฮาสิมีลมหายใจอยู่ยืดไปได้อีกจักมื้อ คือบ่สร้างความสุขให้มันอยู่ในปัจจุบัน เดี๋ยวก็ว่าประเทศนั่นสิแตก แล้วก็ว่าประเทศนั่นสิแตก หิมะขั้วโลกเหนือสิละลาย อากาศร้อน โอ้ย ฝนสิตก เฮาสิบ่ตายย้อนโรคนั่นดอก สิตายย้อนเขาเผาไร่อ้อย สิตายย้อนเขาเผาขยะ เผานานี่ อากาศเป็นพิษ แม่นบ่ ขุ่นมัวอุตุ อยู่ว่าแต่หมอกอยู่เรื่อย แต่ควันมันขึ้นไปบ่ได้ สูดหายใจเข้าไปนี่ก็เรียกว่าเป็นโรคปอด ปอดเป็นมะเร็งบัดนะ เรื่องอีหยังล่ะหมู่นี้ คิดเบิ่งเด้ล่ะ เรื่องใกล้ตัวเฮาบ่เห็น ไปเห็นแต่เรื่องไกลๆตัวพุ้น ตื่นวิตกโฆษณาเว้าสู่กันฟัง ข้อยได้เห็นข่าวในโทรศัพท์ ข้อยมีข่าวอยู่ในอันนั้น ข้อยเห็นมาคลิปนั้นเขาว่าจั่งซี้ คลิปนี้เขาว่าจั่งซั้น เว้าเป็นตาย้าน สนทนากันแต่เรื่องม่วนมื้อนี้นะ เรื่องดีๆมีเยอะแยะ โอ้ย ข้อยได้ฟังหลวงพ่อนะไพเทศน์ เจ้าแม่นเพิ่นเทศน์เข้าอกเข้าใจ เอาไปเว้าจักเทื่อบ่ เฮ็ดถึง <laughs> จะเป็นเพิ่นเทศน์ฟังเข้าอกเข้าใจจน โอ้ย เพิ่นเทศน์ว่ากายนี่บ่แม่นของเฮา เพิ่นเทศน์ว่าแข้งขามันนี่บ่แม่นของเฮา แต่ว่าเฮาก็ต้องรักษาดูแลไว้ มีแต่เฮาเป็นภาระกับมัน มันน่ะบ่เป็นภาระเฮาจักเทื่อ เฮาล่ะหาให้มันกินอยู่คู่มื้อคู่เว็น กินบ่ทันสั่นงกๆเงื่อนๆ หนาวหาเสื้อผ้ามาห่มมาตุ้มให้มันอุ่น จักสิว่าจั่งใด ดูแลขัดสีฉวีวรรณ ทำความสะอาดให้มันอยู่คู่มื้อคู่เว็น ยามมันสิไปสิเปลี่ยนแปลงทรุดโทรมไป มันบ่เคยขออนุญาต บ่เคยบอกเฮาล่วงหน้าเลย ข้อยฟังเพิ่นเทศน์ ข้อยละว่ามันคือความเพิ่นเว้าเด้ ข้อยพิจารณาเบิ่ง หนังข้อยแต่กี้ข้อยบ่อยากให้มันเป็นแล้ว แตกเป็นแผนที่ประเทศไทย ข้อยบ่อยากให้มันเป็น มันก็เป็นว่าซั่น แข้วข้อยอยากให้มันมีแน่นมั่นหนาถาวร ย่ำเข้าเคี้ยวเข้ากินสะดวกสบาย ข้อยบ่อยากให้มันร่อน มันถอนออก มันก็ออก มันบ่ขอข้อยจักเทื่อ ขาเขือข้อยก็เคก็ส่งเซไปเบิดแล้ว ข้อยจักสิว่าจั่งใด มันน่ะคือความเพิ่นเว้ย ฟังแล้วบ่ บ่ฟังก็ไปฟังเด้อ ในเพิ่นไลฟ์สดอยู่เพจวัดป่าโนนจิกนั่น ฟังบ่ทันก็กลับไปฟังย้อนหลังในช่องยูทูบเพิ่นนั่น วิถีคนวัด วิถีคนเมืองนั่น เพิ่นมีลูกศิษย์ลูกหาแอดมินเพิ่นเผยแผ่พุทธศาสนาอยู่ เซาไปฟังแต่เรื่องแค่ฮ้ายหลายว่าซั่น ไปฟังมันสิได้อิหยังแล้ว หิมะขั้วโลกเหนือสิละลาย น้ำทะเลสิหนุนขึ้นท่วมทะเล ท่วมกรุงเทพฯ กรุงเทพฯสิจมอยู่ใต้บาดาล เฮาสิไปอยู่ไส เพิ่นว่า จักเพิ่นสิมีอายุอยู่ได้ส่ำใด เนาะ แม่นบ่ พระม่วนไปทำนายทายทัก เขาก็เชื่อติล่ะบาด ลูกศิษย์ก็เชื่อ โอ้ จะเป็นเชื่อหลาย แต่แม่นพระพุทธเจ้ายัง เธอบวชมาเพื่อสิ่งนี้หรือ เพิ่นสิว่าพระพุทธเจ้า บวชมาสร้างความตระหนกตกใจกับคน บวชมาทำนายทายทักสิ่งที่มันบ่ปรากฏขึ้น เว้าเรื่องร้ายๆ คนตื่นตระหนกตกใจ มันบ่เป็นวิสัยของพระ นี่คือเดรัจฉาวิชา วิชาแห่งการขวางกั้นสิเข้าไปสู่ประตูนิพพานน่ะนะ มันขวางกั้นไว้เด้ ถ้าสิไปคิดอยู่จั่งซั้นนะ อ้าว เว้าให้ฟังไปเถอะละ